งคสชของคนที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาและพวกพ้องของเขาและองคาพยพทั้งหลายมีจุดประสงค์เดียวเท่านั้นคือการขึ้นสู่อำนาจ คือการควบรวมอำนาจ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะเมื่อเขาได้อำนาจมาใช่ไหมคะพี่น้องเขาออกแบบ ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีซึ่งทำอะไรไม่ได้เลย ยุทธศาสตร์ชาติที่เขาหมายมั่นปั้นมืออยากจะให้ประเทศไปในอย่างทิศทางที่พวกเขาต้องการแต่ถามว่าผลประโยชน์มันตรงกับประชาชนไหมไม่ ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการคิดไหมไม่ หมายมั่นปั้นมือกับยุทธศาสตร์ชาติมาอย่างดียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ปรากฏว่าเจอโควิดทำอะไรไม่ได้เลยนะช็อก งงกันไปหมด จะมาบริหารประเทศทำไมคุณถึงไม่เตรียมแผนในการรับมือด้านอื่นของประเทศไว้ด้วย ด้านการพัฒนาสาธารณสุขด้านการพัฒนาการศึกษา ด้านการพัฒนาเศรษฐกิจคุณไม่วางพวกคุณทั้งหมดสนใจแต่การเข้าสู่อำนาจและยึดอำนาจเท่านั้น เราเสียเวลามาแปดปีกับพวกที่หวงหายแต่กระหายอำนาจอย่างเดียวพี่น้องมันน่าโมโหไหมคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่เราได้พบเจอ ลองนึกย้อนกลับไปนะคะทุกท่านถ้าสมมุติว่ารัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร ได้มีการเตรียม เพื่อที่จะพัฒนาด้านอื่นๆหรือส่งต่ออำนาจให้คืนสู่ประชาชนปัญหามันจะเกิดสะสมมาเละเทะจนถึงทุกวันนี้ไหมคะ มันคงไม่มีใช่ไหมคะพี่น้อง มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะถ้าสมมติว่าอำนาจมันถูกจัดสรรมาอย่างดีตั้งแต่แรกไม่ถูกแทรกแซงจากทหารประชาชนก็คงจะอยู่ดีกินดีกันได้อย่างสงบสุขไม่ต้องมีใครมาชะงักเศรษฐกิจแบบนี้ใช่ไม่ใช่ เราไม่ได้ทำอะไรเลย เราต้องมารับผลพวงจากพวกกระหายอำนาจเท่านั้น มันไม่ใช่เรื่องโครงการอะไรของพวกเราประชาชนเลยที่ต้องมาแบกรับภาระจากการกระหายอำนาจของพวกชนชั้นนำ นี่คือสิ่งที่พวกเราเจอนึกย้อนกลับไปว่าสมมุตินะคะสมมุติ ถ้ามีแผนการรับรองเอ่อดูแลเรื่องสาธารณสุข หรือการขยายสิทธิ์ในการเข้าถึงสิทธิการรักษาของพี่น้องประชาชนพัฒนาเป็นสวัสดิการถามว่าถ้าสมมติรัฐบาลเจอโควิดจะสามารถจัดการได้ดีกว่านี้ไหมหนูมั่นใจว่าได้ดีกว่านี้ แต่เขาไม่ทำอ่ะ เขาไม่ทำเลยค่ะพี่น้องเขาไม่ทำเลย เขาด้วยความที่สนใจแต่เรื่องอำนาจนั่นแหละค่ะเลยทำให้ วัคซีนกว่าเราจะกว่าเราจะได้เรานอนรอกันไปตั้งกี่เดือนต่อกี่เดือน บุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ด่านหน้าไม่ได้รับวัคซีนตั้งแต่แรกตายไปตั้งกี่คน พี่น้องประชาชนเจอโควิดเตียงไม่พอรับการรักษาไม่ทันตายไปตั้งกี่คนใครรับผิดชอบ ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นจากการที่ประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามาสู่อำนาจตั้งแต่ปีห้าเจ็ด แล้ววางรากฐานอำนาจของพวกตัวเองและชุบตัวด้วยการเลือกตั้งชุบตัวด้วยรัฐธรรมนูญหกสิบแล้วก็มายืนหยัดอยู่ตรงนี้ พลิกแพลงกฎหมายของตัวเองไปเรื่อยเพราะว่าพวกตัวเองเป็นคนคุมคนคุมกฎหมายอยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่เราต้องพบเจอตลอดแปดปีที่มันเป็นผลพวงจากการรัฐประหาร สิ่งที่ เราจำเป็นต้องพูดอยู่เสมอความสำคัญของรัฐธรรมนูญค่ะทุกท่าน ทำไมคณะรัฐประหารเข้ามาปุ๊บเขาถึงฉีกรัฐธรรมนูญเลยเพราะนั่นคือเครื่องมือสำคัญเลยในการควบคุมบริหารประเทศ แต่ รัฐธรรมนูญหกสิบนี้มันถูกออกแบบอย่างเป็นเสร็จและชัดเจนว่าอำนาจทั้งหมดนั้นจะถูกควบรวมอยู่แค่ กลุ่มพวกเขาเพียงเท่านั้น ถ้าหากว่าเมื่อใดสถานการณ์เมื่อใดสถานการณ์ใดนะคะที่อำนาจตรงนั้นอาจจะแบบไม่ได้เข้าเขากับเขาแล้วหรือว่าเขารู้สึกเสียเปรียบแล้วเขาก็จะเปลี่ยนกฎเกณฑ์กับพี่น้องเปลี่ยนให้ตัวเองได้เปรียบอยู่เสมอและนี่มันค่ะมันคือการแข่งแบบ fair game เหรอคะนี่คือประชาธิปไตยจริงๆเหรอคะ พูดตรงๆนะคะถ้าคุณประยุทธ์จันทร์โอชามีความสามารถจริงๆนะคะป่านนี้คนเขาคงเลือกคุณเป็นนายกหรือว่าเลือกคุณเป็นสสกันไปตั้งนานแล้ว หรือแม้กระทั่งถ้าคุณเป็นคนที่แบบดีต่อประชาชนจริงๆประชาชนคงอยากให้คุณมาบริหารประเทศไปตั้งนานแล้วค่ะ แต่นี่ผมไม่ได้เรียกผมไม่ได้เรียกผมไม่ได้เลือกนะคะ ผมไม่ได้ต้องการเลยนะคะ และเขาก็ไล่มาตลอดนะคะตั้งแต่แปดปีตั้งแต่วันแรกที่คุณเข้ามาแล้วก็มาเราไล่มาตลอดแต่คุณก็ยังไม่ยอมไปซึ่งเราก็จะไล่ต่อไปเนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่ทุกคนอัดอั้นตันใจ มันมั่นใจค่ะว่าจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานเนี่ย หลายๆคนเขาก็คงประเมินกันเนาะว่าอาจจะได้อาจจะไม่รอดนะศาลท่านอาจจะยังมีความยุติธรรมอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ